Salmon Podcast มันสดอร่อย
I'm ทราย Thank you Podcast ตอบปัญหาชีวิตตามใจทรายเจริญปุระ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ I'm s i Thank You นะคะ กลับมาเจอกันแบบนี้ทุกๆวันอังคารนะคะ ทาง Salmon Podcast นะคะ กับการตอบคำถาม ที่ส่งเข้ามาหาเราเนาะได้ทุกเรื่องคุยได้ทุกเรื่องนะคะ มีอะไรแบบอยากชวนคุย อยากพูดอยากปรึกษาอะไรใดๆว่ามาได้นะคะ สามารถส่งคำถามเข้ามาได้นะคะ ทางอีเมล imsaithankyou@gmail.com นะคะ imsaithankyou@gmail.com นะคะ แล้วก็ทาง Podcast แต่ละ EP ของเราเนาะ Salmon Podcast ก็จะมีไปในทุกๆแพลตฟอร์มเลยไม่ว่าจะเป็น Apple ไม่ว่าจะเป็น Podbean นะคะไม่ว่าจะเป็นSpotify หรืออะไรใดๆก็ตาม วันนี้มาถึงคำถามมันก็จะเวียนมาเป็นระยะระยะเนาะซึ่งจริงๆแล้ว เราว่ามันก็ยังต้องแบบพูดคุยกันอยู่เรื่อยๆแหละเราเองก็ ถือว่ายังแบบเขาเรียกว่าอะไรยังไม่เสถียรใช่ไหมกับอาการอะไรใดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็พูดคุยกันได้เรื่อยๆแล้วเราว่าจริงๆแล้วถึงคำถามจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรมีความเกี่ยวข้องกับโรคซึมเศร้าอ่ะแต่เราว่า มันเหมือนเราไม่ได้คุยกันเองเนาะ มันมีจริงๆเราก็เหมือนว่าอยากให้คนอื่นที่ไม่ได้เป็นได้มาฟังเหมือนกันเพราะว่าหลายๆครั้งมันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้เฉพาะคนที่ เป็นโรคซึมเศร้าไงมันก็มีความข้องเกี่ยวกับคนอื่นๆใดๆบนโลกสังคมการทำงานเพื่อนหรือว่าคนรักอะไรก็ตามอย่างวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ ความสัมพันธ์ในแบบ เขาเรียกว่าอะไรคู่รัก เนาะคำถามนะคะก็คือควรบอกคนคุยไหมคะว่าเราเป็นโรคซึมเศร้า สวัสดีค่ะพี่ทรายหนูมีเรื่องอยากปรึกษาช่วงนี้พี่ทรายอาจมีหลายเรื่องให้เครียดขอโทษที่หนูรบกวนด้วยนะคะไม่เป็นไรค่ะคุยกันได้ เรื่องมีอยู่ว่าหนูเป็นโรคซึมเศร้าในช่วงที่ไปเรียนต่อต่างประเทศค่ะแล้วก็เคยทำร้ายร่างกายตัวเองมาแล้วแต่ตอนนี้หนูไม่ได้ทำร้ายร่างกายตัวเองแล้วแล้วก็ไม่ได้ทานยามาสักพักเพราะว่าพยายามใช้จิตบำบัดเข้าช่วยแล้วก็ได้อยู่กับครอบครัวด้วยอาการก็เลยดีขึ้นตามลำดับแต่ก็ยังไม่หายขาดสักทีเดียวแต่เรื่องที่จะปรึกษาก็คือเรื่องความสัมพันธ์กับโรคนี้แหละค่ะ เพราะว่าในความสัมพันธ์ครั้งก่อนๆหนูจะบอกคนคุยก่อนเลยว่าเป็นซึมเศร้านะถ้ามีอาการ panic depress หรืออาการแปลกอื่นๆขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ไม่ต้องตกใจประมาณนี้แต่เหมือนพอบอกเขาไปแล้วเขาก็ อยู่กับหนูเพราะสงสารแล้วก็กลัวหนูจะเป็นอะไรมากกว่าที่จะรักและเข้าใจในตัวหนูจริงๆเช่นในความสัมพันธ์ครั้งก่อนหน้าที่เขารู้สึกและมองหนูด้วยสายตาแบบนั้นพอมาถึงตอนนี้หนูได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับคนคนนึงก็เลยอยากจะถามพี่ทรายว่าเป็นเรื่องแปลกหรือว่าไม่ดีหรือเปล่าที่หนูบอกคนคุยก่อนหน้านี้ คนก่อนหน้าว่าเป็นโรคนี้นะคะข้อ2ก็คือสำหรับคนที่หนูคุยอยู่ปัจจุบันหนูควรบอกเขาดีไหมคะว่าหนูเป็นโรคซึมเศร้า ขอบคุณพี่ทรายมากเลยนะคะ อ่ะมาที่คำถามแรกก่อนนี้ก่อนเนาะเป็นเรื่องแปลกหรือไม่ดีหรือเปล่าที่หนูบอกคนคุยก่อนหน้านี้ว่าหนูเป็นโรคนี้ ส่วนตัวเราว่าไม่แปลกนะ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องไม่ดีด้วย คือเรามองว่ามันเป็นเรื่องของการ แบ่งปันข้อมูลส่วนตัว ไม่ใช่จะบอกเพื่อจะจับเขาเป็นตัวประกันนึกออกไหมว่าไม่ใช่บอกเพื่อที่ว่าแบบกูเป็นโรคนี้มึงห้ามเลิกกับกูมัน เราว่าน้อง <coughs> เราว่าเจ้าของคำถามอะไม่ได้บอกด้วยเหตุผลแบบเนี้ย ว่าแบบอย่านะเว้ยอย่าเลิกกับกูนะเว้ยถ้าเลิกแบบกูซึมเศร้านะมึงอะไรเงี้ยมันไม่ใช่อะเราว่ามันไม่ใช่ มันมีเซนส์เหมือนกันที่ว่า คืออย่างภาษาเรานะ <laughs> ภาษาเราใช้คำว่าแจ้งทราบ แจ้งทราบ แบบ มันคือส่วนหนึ่งของเราอะเหมือนเรากินเผ็ด หรือเหมือนเราแพ้กุ้งอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเรามันคือข้อมูลแบบนี้เว้ยมันคือข้อมูลแบบที่ว่าเวลาชวนกันไปกินข้าวจะได้รู้ว่าไม่ต้องชวนกูไปกินซีฟู้ดเพราะว่ากูแพ้กุ้ง อะไรอย่างเงี้ยอย่างเรา ส่วนตัวเราบอก คือโอเคในมุมของเราอ่ะมันอาจจะค่อนข้างพูดยากนิดนึงเพราะว่า พอคนรู้เรื่องเราใช่ไหมแล้วเราก็เลือกจะสื่อสารเรื่องนี้ว่าเราเรื่องอาการแบบซึมเศร้าหรืออะไรต่างๆคือสื่อสารในเชิงสาธารณะด้วย ว่าเราป่วย เป็นอะไรใดๆแต่ว่า ก็ไม่ใช่เพื่อมาเป็นข้อแก้ตัวหรืออะไรแต่มันเป็นคำอธิบายอย่างนึงก็คือเป็นการแจ้งทราบอย่างหนึ่งว่ามันตัวตนของเรามันมีความเกี่ยวพันกับเงื่อนไขนี้ อะไรอย่างเงี้ยมันคือการแพ้กุ้งอ่ะเรียกว่ามันคือการแพ้กุ้งเราแจ้งให้ทุกคนรู้ว่าเราแพ้กุ้งอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันนั้นคือก่อนหน้านี้ คนที่คบกันในช่วงที่เราป่วย คือเขาก็รู้ความจริง อ่ะคือเขาก็รู้ถึง condition นี้ถึงเงื่อนไขนี้ แต่เขาจะรับมือกับมันอย่างไรเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันถูกไหม บางคนก็จะรู้สึกว่า จะต้องสอบถามคอยแบบเฮ้ยอันนี้โอเคแบบหรือเปล่าหรือบางคนก็คือไม่แคร์เลยก็มีแล้วก็เจอคนที่เขาก็ ไม่ได้ give a damn อะไรกับการที่แบบเราจะ ป่วยหรืออะไรคือ จะบอกไงดีอะ คือถ้าเขาจะทำไม่ดีกับเราเขาก็ทำไม่ดีกับเราไม่ใช่เพราะเราป่วยหรือไม่ป่วยอ่ะ ไม่ใช่ point แบบไม่ใช่ประเด็นตรงนั้นอ่ะการที่เวลาวันไหนที่แบบเอ้ยวันนี้พรุ่งนี้ว่างแบบไปกินข้าวกันแล้วเราบอกว่าอ๋อไม่ว่างต้องไปหาหมอ ก็ไม่ได้เป็นเหตุเป็นผลที่จะทำให้เขาแบบ รู้สึกว่าจะต้องแบบนุ่มนวลหรืออะไรยังไงกับเรา แต่มันก็จะมีที่แบบ พอรู้แล้วก็จะถามอัปเดตเป็นยังไงโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ยังไงบ้างหรือว่ามันจะมีวันที่เราแบบไม่ได้จริงๆไม่ไหวจริงๆอย่างเงี้ยเราก็จะแบบ วันโกนว่ะ <laughs> คืออันนี้ก็เป็นแบบเป็นภาษาแบบเราเหมือนกันว่าแบบเป็นแบบ ไม่แบบ bad day อ่ะมันเป็นแบบ bad day อะไรอย่างเงี้ยมันไม่โอเคเป็นวันที่ไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยแบบยาไม่ถึงอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นการพูด แบบ อันนี้ก็คือแบบเหมือนพูดกันเป็นรหัสว่าให้เข้าใจกันดังนั้นคือเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกเว้ยแล้วก็ไม่ใช่เรื่องไม่ดีด้วย คือเรา ไม่รู้นะคือถ้าเป็นเราอ่ะแล้วเรามีแฟนเราก็อยากให้เขาบอกเรานะ ว่าเขามี เงื่อนไขข้อแม้ condition อะไรใดๆในชีวิตคือถ้าจะเป็นแฟนนะเว้ย ถ้าเขาแบบเราอยากให้เขาบอกแหละแต่ถ้าเขาจะบอกหรือไม่บอกมันก็เป็นสิทธิ์ของเขา คือถ้าเขาไม่สบายใจที่จะบอก มันก็ ตามนั้นนะคือก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบ ถ้าสมมติแบบ ทุกๆ2 อาทิตย์หรือเดือนนึงอะไรอย่างเงี้ยแฟนเราต้องไปหาหมอเราก็อยากรู้ไหมวะว่าเขาเป็นอะไรป่วยไข้อะไรยังไงแล้วฉันจะช่วยอะไรเธอได้บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบขับรถให้ไหมขับรถให้ได้นะอะไรเงี้ยหรือว่าให้เตือนไหมว่าต้องกินยาหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเราก็จะรู้สึกว่ามันคือแบบนี้เราอาจจะไม่ได้แบบสามารถไปเยียวยาเขาได้โดยตรงหรือว่าแบบช่วยรักษาหรืออะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าถ้าเราจะพอทำอะไรให้ได้ ในฐานะที่ เรามีเยื่อใยและมีความรักให้แต่ให้แก่กัน ก็บอกได้เราก็ยินดีจะทำ หรือว่าในโมเมนต์บางอย่างเนี่ย แต่มันก็มีเส้นของมันเหมือนกันนะเช่นแบบคือถ้าแบบทำตัวแบบไม่โอเคมากๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีอย่างบางวันที่เราแบบนอยอะไรอย่างเงี้ยนอยแดกอะคือแบบ คนที่ ผู้หญิงทุกคนอะนึกถึงคุณมีเมนอะเอางี้กันคืออาจจะไม่ใช่ทุกคนที่มีเมนแล้วจะนอยแดกแต่ว่าคิดว่าน่าจะพอนึกออกอะให้เป็นเรื่องของจินตนาการร่วมแล้วกันนะไม่ได้อันนี้เราไม่ได้แบบว่าไม่ได้หมายความว่ามนุษย์เมนทุกคนจะแบบประสาทเสียอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่ามันจะคือความรู้สึกที่แบบหม่นอะดาวอยากร้องไห้ความสวิงความอะไรอย่างนั้นอะแต่สำหรับคนเป็นซึมเศร้ามันจะมีอยู่ๆมันจะมีบางวันที่แบบเฮ้ยวันนี้แบบจิตตกแบบตกมากๆกูรู้เลยว่าอันเนี้ยแม่งคืออาการคือยาไม่ถึงคือมันดิ่งมันดาวมัน สารในสมองของฉันมันมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่สามารถขัดขืนมันได้เนี่ยป่ะแบบโอ๊ยฉัน จะฮึบมันฮึบไม่ขึ้นอ่ะมันฮึบไม่ขึ้นจริงๆเลยอย่างนี้แล้วถ้าเรารู้สึกว่ามันเป็นวันที่เราสามารถจะบอกใครได้ ว่า วันนี้เราไม่โอเคเพราะมันเป็นอย่างเงี้ยมันก็ช่วยได้พอสมควรในการที่เราจะประคองให้วันเนี้ยที่มันแย่มันผ่านไปได้ ยิ่งงานอย่างเราบางทีแบบไม่ต้องงานอย่างเราหรอกงานอย่างใครก็ตามใดๆทุกคนบนโลกที่ทำงานไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยที่อาจจะต้องออกไปเจอผู้คนหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่ง มันต้องการความเสถียรอย่างเงี้ยสูงๆอ่ะ ความแบบความฮึบความอะไรที่จะไม่แบบแตกสลายไปต่อหน้าผู้คนที่เราไม่ได้รู้จักคุ้นเคยอ่ะ ถ้ามันจะมีคนบางคนที่เราสามารถเอาหลังพิงไว้ได้บ้าง หรือบอกหรือเล่าหรือขอกำลังใจได้บ้างเราว่าอันเนี้ย มันน่าจะเป็นเรื่องดีแล้ว อะไรที่จะให้คนที่จะให้ความรู้สึกอะไรแบบนี้เราได้อะคู่รักหรือแฟนเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้น ดังนั้นคือเราก็รู้สึกว่าเราจะบอกแต่มันก็ไม่ใช่เงื่อนไขอะไร ที่เราจะแบบ ทำตัวงี่เง่าได้อย่าง unlimited <laughs> เราไม่ใช่แพ็กเกจอินเทอร์เน็ตที่แบบฟรีมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่คือวันไหนที่เราเป็นคนแย่เราก็เป็นคนแย่เว้ย คือซึมเศร้าไม่ใช่ สาเหตุของความเป็นคนแย่คือเป็นคนเหี้ยคือมันไม่ใช่ทั้งหมดแต่มันอาจจะทำให้เราไม่เสถียรมันอาจจะทำให้เราแบบ เป็นคน ไม่น่ารักในบางวันหรืออะไรใดๆแต่ว่าของบางอย่างมันก็ไม่ได้เป็นเพราะซึมเศร้ามันเป็นเพราะว่ามึงเป็นคนแบบนี้ก็มี ถามว่าเรามีข้อเสียไหมเราก็มี ข้อเสียที่จะแบบว่าสามารถพังทลายในความสัมพันธ์หรืออะไรได้เราก็มีซึ่งเราก็ไม่ได้โทษซึมเศร้าอย่างเดียวแล้วเราก็จะพยายามสื่อสารกับคนที่เราคุยอยู่ว่านี่มันไม่ได้มาจากความซึมเศร้าอย่างเดียวความเหี้ยก็คือความเหี้ยของกูเองอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบวันไหนที่แบบว่าเอ้ยอันนี้ไม่ไหวดาวเกินอะไรเงี้ยก็จะบอกกันสื่อสารกันว่ามันคืออะไรแล้วก็ค่อยๆหาทางแบบแก้ไขอะไรยังไงกันไปคือบางทีเราก็เข้าใจนะคนที่ เป็นคู่รักหรืออะไรตอนนั้นน่ะอย่างที่น้องเจ้าของคำถามบอกอะเนาะว่า เหมือนพอบอกเขาไปแล้วเขาอยู่เพราะสงสารแล้วก็กลัวว่าเราจะเป็นอะไรคือเขาจะรู้สึกว่าเราเปราะบางอะ เขาไม่รู้จะโดนแบบจะทำยังไงดีวะ มันเหมือนแบบ อยู่กับคนที่ป่วยอะแต่เราไม่รู้จะทีเขายังไงกินไอ้นี่ได้ไหมวันนี้กูพูดอันนี้ได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยคือบางทีเขาก็ไม่ได้มองเราด้วยความเวทตลอดนะเว้ยคือเขาเป็นห่วงแหละแต่เขาไม่รู้จะทำยังไงมันไม่ใช่ทุกคนที่จะรับมือกับอะไรแบบนี้ได้ซึ่งก็ไม่ใช่ความผิด ไม่ใช่ความผิดของเราด้วยที่สำคัญอันนี้แบบอันนี้เน้นเลยนะว่าไม่ใช่ความผิดของเราด้วยที่จะป่วย แต่ว่าเราว่าอันเนี้ยมันเลยยิ่งเป็นเรื่องสำคัญที่มันจะต้องสื่อสารกันว่า อะไรยังไง คุยกันยังไงรับมือกันยังไงซึ่งเราก็เชื่อว่าในฐานะคู่รักอ่ะมัน ไม่ใช่ว่าเขาต้องมาทำความเข้าใจเราอย่างเดียวถูกไหมเราก็ต้องทำความเข้าใจเขาเหมือนกันเขาอาจจะมีบางเรื่องที่เขาไม่ชอบให้พูดหรือว่า อะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้มันก็เป็นกติการ่วมอ่ะที่จะต้องแบบที่จะต้องเอามาแชร์กันดังนั้น คือ ถ้ามันตัดไปถึงขั้นที่ว่า เขายังอยู่กับเราเพราะเขาสงสารหรือเวทนาเราว่ามันก็จะไม่เฮลตี้แล้ว มันน่าจะมีเรื่องอื่นๆแล้วหรือใดๆถ้าเกิดเขาจะแบบอยู่เพราะสงสารแต่อึดอัดชิบหายอะไรเงี้ยแบบว่าคือกูก็ไม่อยากอยู่กับอีนี่แล้วเพราะไม่รักแล้วอ่ะคนมันไม่รักแล้วมันไม่รักแล้วก็เพราะไม่รักแล้วจะเพราะอะไรใดๆก็ตามอ่ะเพราะซึมเศร้าหรือเพราะไม่ซึมเศร้าหรือเพราะอะไรก็ตามมันไม่ใช่ว่า โลกไม่ได้กำหนดว่าคนที่เป็นซึมเศร้าจะต้องแบบเท่านั้นที่จะได้เลิกกับแฟนคนที่ไม่เป็นก็เลิกได้นึกออกปะดังนั้นคือมันไม่เกี่ยวเว้ยมันเป็นอีก ข้อแม้นึงไปเลยโดยสิ้นเชิงซึ่งอันนี้ก็คือพูดกับทั้งคนที่ป่วยและไม่ป่วยว่า คนเรามันเลิกกันได้ถ้าจะต้องอยู่เพราะเขาเป็นซึมเศร้าแล้วว่ามันก็ไม่ดีกับทั้งคู่อ่ะไม่ว่าจะกับคนป่วยหรือไม่ป่วยก็ตามเนาะอ่ะข้อแรกนะอันนี้คือไม่เป็นเรื่องไม่แปลก แล้วก็เป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าควรจะบอก ยิ่งในช่วงที่น้องแบบออนยาหรือว่าอยู่ในระหว่างการทำการรักษาเนี่ยก็ยิ่งควรจะบอก มันก็เป็นการแบ่งปันข้อมูลกันนะคะ คำถามที่สองก็คือสำหรับคนที่คุยอยู่ปัจจุบัน ควรจะบอกไหมว่าเป็นโรคซึมเศร้า พี่ว่าก็ควร คือ เราไม่เห็นเหตุ ที่จะบอกไม่ได้ อะกลับไปที่การที่เรารู้สึกว่ามันเหมือนเราบอกเขาว่าเราแพ้กุ้งอะ มันก็ไม่เห็นเป็นเหตุที่จะแบบ เป็นเรื่องแพ้กุ้งกับเรานี่เป็นเรื่องแบบ อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะคือตอนเด็กๆเว้ยเราแพ้กุ้งคือ เอาไปว่าเราแพ้ มันไม่ใช่ว่ากิน10ครั้งแพ้10ครั้งแต่กิน10แพ้7อ่ะทุกครั้งที่กินเนี่ยมันจะแบบ7ครั้งคือที่บอกว่า7นี่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ว่าแบบพอแพ้กูก็แบบพยายามแบบว่าแก้กรรมด้วยการกินมันเข้าไปเรื่อยๆมันคือบางทีก็เผลอนึกออกมาไปกินแบบขนมจีบเลยที่มันมีกุ้งอยู่ในนั้นนะแล้วเราก็แพ้เอาเชื่อเผลอว่ะอะไรเงี้ยอ่ะ ก็คือจนต้องไปหาหมอไปเทส อะไรอ่ะไอที่เขาแพ้ ซึ่งผลก็ออกมาว่า เราไม่ได้แพ้กุ้ง เราแพ้แพลงก์ตอนที่สัตว์น้ำแบบมีเปลือกกินเข้าไป คือ กุ้งกินแพลงก์ตอน แต่เราแพ้แพลงก์ตอนบางชนิด ที่กุ้งบางตัวกิน งงไหม นี่งงกว่าอีกคือแบบฮะโรคอะไรวะเนี่ยอะไรก็แต่ก็คือหมอก็บอกก็นั่นแหละค่ะก็ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงแต่ว่าอีกวิธีนึงก็คือ อะไรอ่ะกินแบบจากที่มีอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ ที่มาแบบ คือรู้ที่มารู้สำเนาทะเบียนบ้านกุ้งอ่ะว่าอันนี้กินได้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบโอเคก็ หรือถ้าไม่สบายใจหรืออะไรอ่ะในช่วงที่แบบว่าต้องทำงานหรือคือช่วงนั้นแบบที่แบบถ้าต้องแบบถ่ายละครแบบว่า วันต่อวันต่อวันต่อวันอะไรเงี้ยคือก็อย่าไปประมาทกินนึกออกไหมเพราะว่าแบบเดี๋ยวแพ้ขึ้นมาแล้วมันจะทำงานไม่ได้เอาว่างั้นเถอะเราก็เลี่ยงเราก็เลี่ยงไปแบบพักใหญ่แล้วก็อยู่ด้วยความทรงจำว่ากูแพ้กุ้งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเวลา วันเนี้ยทุกวันเนี้ย เนี่ยมาถึงทุกวันเนี้ยเราไม่แพ้กุ้งแล้ว คือเราก็เลยไม่รู้ว่าเราไม่แพ้แพลงก์ตอนแล้วหรือเราไม่แพ้กุ้งแล้วเข้าใจไหม แต่ เวลาเราบอกใครอ่ะเราก็จะบอกแบบนี้ ว่าวันเนี้ยที่กินเนี่ยกูไม่รู้ว่ากูจะแพ้หรือเปล่านะแล้วถ้าแพ้ก็ไม่ได้แปลกใจเพราะว่ากูไม่อาจจะกินแพลงก์ตอนพันนั้นเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง นั่นแหละเรารู้สึกว่าไอ้สิ่งที่จะสื่อสารน่ะมันก็คืออะไรแบบนี้เว้ยยิ่งยังไงตอนนี้เนี่ยตัวน้องเจ้าของคำถามก็ยังอยู่ในระหว่างในช่วงที่กำลังบำบัดในช่วงที่ระหว่างการดูแลมันอาจจะมีวันบางวันที่หนูอาจจะอยากแบบ ไปทำเอ็กซ์ไซส์หรือว่าอะไรใดๆก็ตามหรือว่าตั้งโจทย์อะไรก็ตามที่คนบำบัดเขากำหนดมาให้ซึ่งของบางอย่างมันทำด้วยตัวเองคนเดียวไม่ได้มันก็ต้องการแบบสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสม บทสนทนาที่เหมาะสมอยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็คือเราว่าก็บอกได้นะ หรอทำไมจะไม่ ไม่นั่นน่ะ คือไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วแบบ อันใดๆก็ตามไม่บอกไม่บอกไม่บอกอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนึงมันมารู้ว่า มันจะรู้สึกไม่ดีกันหรือเปล่าวะคือเป็นเราเราจะรู้สึกไม่ดีอ่ะ ถ้าสมมุติว่าแฟนเราใช่ไหมคนที่เราคุยอยู่ แบบวันนึงเพิ่งมาบอก เราก็จะรู้สึกแบบเหรอวะซึ่งอันนี้ไม่ได้เฉพาะ การบำบัดในเรื่องของการเป็นซึมเศร้านะ โรคใดๆก็ตาม เลิกบุหรี่อยู่ฮะเลิกเหล้าอยู่ทำเคมีบำบัดอยู่ เคยเป็นงูสวัสด์หายแล้วหรืออะไรใดๆก็ตามอ่ะเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่แบ่งปันกันได้เว้ย แล้วมันก็ไม่ได้กำหนดชะตาชีวิตเราหรือถ้ามันจะกลายเป็นว่าข้อมูลเหล่านี้ซึ่งเราเป็นจริงๆมันเกิดขึ้นกับเราจริงๆอยู่ในณวันนี้จริงๆมันจะกำหนดชะตากรรมหรือว่าการตัดสินใจ ของเรา ก็ต้องเป็นไปตามนั้น คือสมมุตินะสมมุติ คนที่น้องคุยอยู่เนี่ยอันนี้เราเอาแบบสุดโต่งนะ เคยมีแฟนเป็นซึมเศร้าเราก็จบกันไม่ดี จบกันไม่ดีเลยเละเทะไปหมดเลยอย่างเงี้ยเราก็เลยตั้งใจไว้ในใจ ว่าเขาจะไม่มีแฟนเป็นที่เป็นซึมเศร้าอยู่แล้วกูไม่ไหวกูเหนื่อยกูหนักกูเดอะแบกกูไม่ไหวอ่ะ แล้วน้องไม่บอกเขาเพราะเราก็ไม่รู้ว่าเขามีอันนี้อยู่แบบต่างก็ไม่รู้กันอะไรอย่างเงี้ย แล้ววันนึงเขามารู้เอง มันก็ไม่โอเคไหม แต่ถ้าบอกไปเลยแล้วเขาแล้วเฮ้ยเขาเนี่ยเขาก็เคยคือเขาเคยตั้งใจไว้ว่าอันเนี้ย มันจะทำให้เส้นทางที่เราจะเดินต่อไปด้วยกันน่ะมันจะกำหนด ทิศทางได้หรือเปล่าคือแน่นอนว่า เราไม่มีวันรู้หรอกว่าความรักในแต่ละครั้งของเราอ่ะมันจะเป็นยังไงถูกปะทุกคนอยากให้ความรักมันเป็นความรักที่ดีเว้ย คือเราก็ออกแบบได้รักออกแบบได้ ออกแบบได้นะจริงๆแต่เราไม่มีวันรู้ผลลัพธ์ ถูกไหมดังนั้นคือเราก็จะต้องใส่ข้อมูลลงไปให้มากที่สุด เท่าที่เราจะทำได้เท่าที่มันจะอยู่ในมือเราที่เราพอจะ ก่อมันขึ้นมาได้อ่ะ แต่มันจะจบยังไงผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไงอ่ะอันนั้นมันก็เป็นเรื่องที่มันจะต้องดูกันไปในอีกอนาคตในวันต่อวันในอะไรใดๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่บอก ไม่บอกเลยสดใสมากร่าเริงมาก แล้ววันนึงมารู้เองมันจะมีผลไหม คือมีผลกับทั้งเราแล้วก็ทั้งเขาด้วยไหม กับการที่จะไม่บอกคือเราอาจจะไม่บอกรู้สึกเฮ้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องอะไรแบบมันไม่ซีเรียสป่าวะอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบ เราไม่มีวันรู้ว่าอีกคนเขาจะรู้สึกยังไงกับการไม่บอกนี้คือเขาอาจจะรู้สึกว่าก็มันไม่ได้ซีเรียสก็ไม่บอกไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่ถ้าเขารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่อะ เราว่ามันก็ไม่แฟร์ไหมกับข้อมูลแบบนี้คือมันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่เรื่องที่มันแบบจิ๋วแบบไม่บอกได้เช่นตอนเด็กๆแบบว่าเคยมีเลขประจำตัวเป็นเลขที่18อะไรเงี้ยคืออันนี้ไม่บอกก็ได้นึกออกป่ะไม่บอกก็ได้มึงเลขที่18ก็ก็แล้วแต่ so be it อะไรเงี้ยแต่ว่าแบบ เฮ้ยเราว่าไอ้พวก condition ในเรื่องของภาวะสภาพจิตใจหรืออะไรใดๆก็ตามอ่ะเราว่ามันก็ควรจะอัปเดตกันสักนิดนึง เป็นการแจ้งทราบ เป็นการแจ้งทราบไม่ได้จะเป็นเพื่อเป็นการแบบบังคับขู่เข็น หรือทำให้เขา ปฏิบัติกับเราแบบเกินจริง ในแบบที่เขาไม่ต้องการ เพราะว่าจริงๆทุกวันนี้คนรอบๆตัวเราก็รู้เรา on ยาใช่ไหมจน off ยาจนกลับมา on ยาอีกรอบแล้วตอนนี้ก็ off ยาแล้วก็ยังมีภาวะไม่เสถียรซึ่งเราก็บอก กับคนที่แบบกับเพื่อน ไม่ได้มีคนคุยอะไร คือ กับคนที่ต้องใกล้ชิดกับเราจริงๆที่จะต้องร่วมงานด้วยกันที่จะต้องเจอกันที่จะต้องคุยกันที่จะต้องแบบไปไหนมาไหนหรืออะไรๆเราก็จะบอก เพราะเรารู้สึกว่า มันเป็นความแฟร์ เช่นวันนี้คุยให้จบนะเพราะพรุ่งนี้ไม่ไหวแล้วพรุ่งนี้จะนอนขอนอนเพราะ มันนอยว่ะมันไม่เสถียรมันโน่นมันนี่อะไรเงี้ยหรือบางทีก็จะบอกเลยว่า ใครที่เห็น status เราคือเราจะมีความ custom ใน custom ใน custom ใน custom อะไรเงี้ย ใครที่เห็นอันเนี้ยไม่ต้องตกใจแต่ขอบ่น เรายังไม่เป็นไรเราโอเค อะไรเงี้ยคือมัน ก็คือเราก็ได้ระบายเขาก็ลดความกังวลลงว่าเฮ้ยมันจะเป็นอะไรหรือเปล่ามันจะโน่นมันจะนี่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเราโอเคแต่เราต้องบ่นเราต้องแบบ เราต้องพยายาม shape ตัวเองเพื่อให้แบบกลับมาอยู่ใน track ของเราในแบบที่ไม่มียาอะไรเงี้ยคือ จะได้ช่วยกันประเมินด้วยเพราะว่าถ้าวันไหนมันจะมีเพื่อนบางคนคือทุกครั้งเลยส่วนใหญ่อะเราจะได้รู้จักเพื่อนเราจะได้รู้จัก feedback จากคนรอบๆทั้งนั้นที่ว่าเฮ้ยเราว่าอันเนี้ย พี่สายข้ามเส้นแล้ว พี่สายไม่ต้องหาหมอว่ะอะไรเงี้ยคืออันนี้เรารู้จักคนรอบตัวทั้งนั้นเลยนะเพื่อนหรืออะไรตั้งแต่หาหมอครั้งแรกละ ซึ่งเราจะไม่มีวันรู้เลยถ้าเราไม่สื่อสารกับเขาเว้ย เราจะไม่มีวันรู้เลยว่าตอนเนี้ยเราไม่โอเค เพราะในหัวของเรามันคือเราโอเคเว้ย เราก็ต้องทำแบบนี้กับโลกถูกแล้วเราก็ต้องรับมือกับชีวิตแบบนี้ถูกแล้วเราก็ต้องคิดแบบนี้ถูกแล้วคือเราจะรู้สึกว่าเราทำถูกแล้วแต่จริงๆแล้วอ่ะ มันหลุดโค้งมันไม่ on track แล้วแล้วคนที่บอกก็คือเพื่อนซึ่งก็คือคนที่รู้ว่า เรากำลังเผชิญกับอะไรอยู่เรากำลังรับมือกับมันในแบบที่เฮ้ยอันนี้ไม่โอเคแล้วมันมีคนที่ช่วยได้คุณต้องหาหมออะไร เนี่ยเราบอกเพราะอะไรแบบนี้ แล้วทุกวันนี้เราก็ยังสื่อสารอยู่ว่า เราออฟยาแล้วมันก็จะมีบางวันที่แบบหลุดงงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เราก็จะแบบพยายามบีบตัวเองให้เล็กลงอยู่ในพื้นที่ที่เราโอเคมากขึ้นเราไม่มีพลังที่จะออกไปแบบรับมือกับอะไรเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคนรอบๆก็จะรู้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องแบบไปประกาศกับทุกๆคน ว่าวันนี้เราเป็นแบบนี้คือเราไม่ได้เขียนไดอารี่แล้วแบบโชว์ให้ทุกคนดูอ่ะ มันสำหรับคนที่แบบ เราจะฟังและเขาจะฟังเราจริงๆเท่านั้น ซึ่งในกรณีเนี้ยอย่างน้องเจ้าของคำถามถามมาเรารู้สึกว่า ถ้าจะเป็นแฟนถ้าจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในเชิงคู่รักกันต่อไป เราว่ามันก็ แฟร์ดีนะถ้าเราจะบอกเขาว่า ตอนเนี้ยเรามีข้อแม้ชีวิต อะไรแบบนี้อยู่ แล้ว อันนี้ก็คือยกตัวอย่างจากตัวเองว่าถ้าเป็นเราเราก็จะดีใจ ที่บอก ส่วนในอนาคตมันจะนำพาไปสู่อะไร เราก็ต้องมาดูกัน เราก็จะต้องมาดูกันอีกทีคือคนเรามันไม่ได้เลิกกันเพราะว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นซึมเศร้าเท่านั้นหรอก คนเรามันเลิกกันด้วยแบบ เรื่องแบบ 3-4 ล้านอย่างบนโลกนี้แล้วก็อย่างที่เราบอกไปอะว่ามันไม่ได้จำกัดว่าแบบคนเป็นซึมเศร้าต้องเลิกกับแฟน ไม่เป็นก็เลิกได้ <coughs> ดีเป็นนางแก้วแบบว่าเป็นแบบ หล่นลงมาจากฟากฟ้าอะไรอย่างเงี้ย ก็ เลิกได้ แล้วก็ไม่ได้เลิกเพราะว่าเขาเป็นคนดีหรือเขาเป็นคนซึมเศร้าหรือเขาเป็น คือมันเลิกกันได้ด้วยแบบ ความสัมพันธ์ของมนุษย์มัน จุกจิกกว่านั้น มันซับซ้อนกว่านั้นมันอะไรกว่านั้นดังนั้นคือ เราไม่ปฏิเสธอะ ว่าความซึมเศร้ามันเป็น part หนึ่งของชีวิตเรามัน shape วิธีที่เรามองโลกมันกำหนดตารางชีวิตเราอยู่บ้างในบางอย่างในบางวันอะไรเงี้ยเช่นเราต้องไปหาหมอหรืออะไรหรือเราต้องไปทำบำบัดหรืออะไรใดๆมันเกี่ยวอะอันนั้นมันเกี่ยวมันก็คือเกี่ยว แต่ถ้าหายแล้วอันนี้กลับมาอีกเงื่อนไขนึงนะ หายเลยหายแบบ ออฟยาแบบถาวรผ่านไปแล้ว3 ปีอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะแค่เป็นแบบเหมือน พูดผ่านๆหรือไม่พูดอันนี้เราว่าไม่ค่อยซีเรียสละ คือแบบ อาจจะแบบวันนึงที่แบบว่าไปอ่านเรื่องแบบอ่านบทความอะไรที่พูดเรื่องนี้ก็เมื่อก่อนเราก็เคยกินยานะแล้วก็ผ่านๆไปอาจจะเป็นแบบเหมือนเรื่องเล่าครั้งนึงเหมือนแบบสมัยฉันอยู่อนุบาลฉัน เคยชอบสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นแบบเป็นเรื่องเรื่องนึงในชีวิต แต่ว่ามันไม่ได้แบบมันไม่ได้กำหนดเงื่อนไข อะไรใดๆเป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้วแล้วก็อาจจะแชร์กันได้เหมือนแบบคนเคยทำงานนี้มาแล้วก็ออกจากงานนี้แล้วแล้วก็เลิกทำแล้วอะไรเงี้ยมัน ก็คือเหมือนมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราอยู่ในช่วงชีวิตนึงแต่มันไม่ได้เป็นอีกแล้ว แบบนั้นเราว่าถ้าอย่างเงี้ยบอกหรือไม่บอกมันไม่ได้ เขาเรียกอะไรไม่ได้ติดใจอ่ะไม่ใช่ประเด็นอะไรมาก แต่ถ้าเป็นตามเงื่อนไขที่น้องบอกมาแล้วก็จากคำถามทั้งสองอันน่ะเราว่ามันก็น่าบอกทั้งคู่ไม่ได้รู้สึกว่าจะเป็นเรื่องแบบ ไม่ดีหรือเลวร้ายอะไรเราว่าดีด้วยซ้ำที่ว่าถ้าสมมุติว่า คนที่คุยอยู่รู้แล้วเขาไม่โอเคก็จะได้รู้เร็ว นี่คือเรานะนี่คือความเรานะซึ่งเราแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันเลยอย่างเงี้ย ก็รู้ก็จะได้ไม่ต้องพยายามไม่ต้องเหนื่อยอะไรเงี้ยคือแบบกูไม่ต้องเปลืองยา <laughs> แบบว่ามานั่งจูนหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ถนอมตัวของเราไปอะไรอย่างเงี้ย มันจะแย่มากเลยนะถ้าแบบว่า เราไม่บอกเราเก็บทุกอย่างเราแบบพยายามฮึบเราพยายามแบบไม่นั่นไม่นี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วสุดท้ายมันก็จบไม่สวยอยู่ดีอ่ะ มันก็ ด้วยเหตุอะไรอื่นๆใดๆไปอีกที่คนเรามันก็จะเลิกกันได้อยู่ดี มันจะยิ่งรู้สึกแย่หรือเปล่าเราคิดแบบนี้ ไหม <laughs> หนูคิดยังไง หนูคิดยังไงบ้างเวลาถามบางทีก็อยากแบบว่าเธอคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็อยากรู้เหมือนกัน อ่ะก็ นั่นแหละค่ะคิดว่าเป็นเรื่องที่บอกแล้วเราก็ไม่อยากรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่แบบลี้ลับ ต้องไม่พูดต้องแบบมันจะทำให้คนมองเราด้วยสายตาที่แปลกไปหรืออะไรยังไงคนเรามันไม่มีวันรู้กันแบบ 100% 1,000,000%หรอกเขาอาจจะมองเราด้วยสายตาอะไรใดๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่า ถ้าถึงขั้นที่ว่าจะแบบ เป็นคุยกันแล้วเพื่อจะเป็นแฟนกันเพื่อจะพัฒนาความสัมพันธ์เพื่อจะเดินคู่กันเพื่อจะแชร์กันนั้นในวันที่แบบ วันที่ดีและแย่แล้วว่าเรื่องแบบนี้ บอก เราอยู่ฝั่งเชียร์ให้บอก คือบางทีบอกไปเขาอาจจะรู้สึกไม่เห็นต้องบอกก็ได้ก็ไม่รู้ไม่ต้องบอกก็ได้งั้นกูบอกก็ได้ก็ไม่ต่างกันปะวะงั้นก็บอกดีกว่าอะไรอย่างงี้ไง เรานะนี่คือความเราแต่ก็อีกนั่นแหละคือเรานะถามว่าบอกไปแล้วทุกวันนี้ชีวิตรักดีไหมก็ไม่มี <laughs> ว่าง แต่เราก็รู้สึกสบายใจอะยังไงมันก็สบายใจกว่าที่จะแบบ ที่จะได้บอกไอ้เรื่องพวกนี้เราว่า บอกกันไว้แบบ ไม่เสียหายแหละ ดีกว่า น่าจะดีกว่าแล้วก็ ลองคิดถึงไม่รู้ว่าเราเพราะเราไม่รู้ว่าคนที่น้องคุยอยู่แบบเป็นแบบฟีลประมาณไหนแบบเขารับฟังหรือเขาไม่รับฟังหรือเขาอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็ขึ้นอยู่กับว่า น้องจะให้ข้อมูลกับเขาในแบบไหนทีเล่นทีจริงหรือว่านั่งคุยกันอย่างจริงจังหรือว่าแค่แจ้งทราบหรือว่า อะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันก็คงเป็นเรื่องของรายละเอียดที่อาจจะต้องแบบไปลองแบบสืบหากันว่ามันแค่ไหนอะไรยังไงถึงจะเหมาะสมอะเนาะแต่พี่ก็อยู่ฝั่งแบบ ขอเชียร์ให้บอกแล้วกันแล้วก็ขออีกอย่างนึงเลยนะคะ ขอให้เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เหนื่อย อยากให้มีความสุขกันทั้งคู่อยากให้เป็นความสัมพันธ์ที่มันแบบ healthy กับจิตใจ อยากให้เป็นความสัมพันธ์ที่สามารถพึ่งพิงกันได้ แบ่งปันกันได้หัวเราะด้วยกันได้แล้วก็ถ้ามันจะต้องร้องไห้ ก็ร้องไห้แล้วก็กุมมือไปด้วยกันได้จริงๆขอให้เป็นแบบอะไรแบบเนี้ย เนาะโอเควันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะก็ใคร เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงก็แชร์กันได้นะเราเพราะว่าบางทีเราก็พูดจากในมุมของเราแล้วก็แบบจากเรื่องที่เราผ่านมาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอันนี้มันโอเคอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าใครจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยหรือว่ามีแง่มุมอื่นๆมาบอกอันนี้ก็คุยกันได้ชวนคุยกันได้นะคะทั้งคำถามแล้วก็ คำเสนอแนะก็สามารถส่งเข้ามาได้ทางอีเมลของเรานะคะ imsaithankyou imsaithankyou@gmail.com วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะกลับมาพบกับ I'm Sai Thank You ได้ใหม่ในวันอังคารหน้าวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ